ธุรกิจที่น่าสนใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาบเกี่ยวมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีหลากหลายอุตสาหกรรมนะคะที่มีสัญญาณของการเติบโตค่ะ ทางด้านของกระทรวงพาณิชย์นะคะ มีการเปิดเผยค่ะว่าประเทศไทยเองนะคะ มีธุรกิจที่น่าสนใจแล้วมีแนวโน้มโตต่อเนื่องหลายธุรกิจมากๆ แล้วบางธุรกิจเนี่ยก็ถือว่าเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะคะ มีการจัดอันดับ สิบ อันดับธุรกิจนะคะ ที่คิดว่าน่าจะมีสัญญาณของการฟื้นตัวเติบโต และเป็นธุรกิจที่มีอัตราการขยายตัวได้เป็นอย่างดีค่ะ ทางด้านของกระทรวงพาณิชย์นะคะ เปิดเผยนะคะ จากการนำส่งงบการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ในรายละเอียดเนี่ยพอมาวิเคราะห์แล้วนะคะ จะพบว่ามีรายได้ของนิติบุคคลทั่วไปรวมทั้งหมดเนี่ยถึง ห้าสิบเจ็ดจุดแปด ล้านล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ จำนวนของผลกำไรเนี่ยสูงถึง สองจุดสาม ล้านล้านบาทนะคะ โดยกลุ่มของภาคการผลิตเนี่ยทำรายได้สูงสุดนะคะ คุณผู้ชมอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดสอง ล้านล้านบาทค่ะ คิดเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด เป็นผลกำไรจำนวน หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาทนะคะ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ล้านล้านบาทค่ะ คิดเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิทั้งหมดค่ะ รองลงมาคือกลุ่มการขายส่งขายปลีกที่ทำรายได้ถึง ยี่สิบสาม ล้านล้านบาทนะคะ คิดเป็นสัดส่วน สี่สิบจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดนะคะ โดยทำกำไรอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หก ล้านล้านบาท คิดเป็น สิบเก้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิทั้งหมดค่ะ รวมไปถึงกลุ่มภาคบริการที่ทำรายได้ทั้งหมดอยู่ที่ สิบจุดแปด ล้านล้านบาท คิดเป็น สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดนะ เป็นผลกำไรรวมประมาณทั้งหมด ศูนย์จุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาทนะคะ ก็คิดเป็น สามสิบสามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิค่ะส่วนธุรกิจที่จะสามารถสร้างกำไรได้สูงสุด สิบ อันดับแรก อันดับที่หนึ่งได้แก่ธุรกิจผลผลิตที่ได้จากโรงกลั่นปิโตรเลียมนะคะ อันนี้สร้างรายได้สูงถึง สามจุดแปด ล้านล้านบาทค่ะ ตามมาด้วยธุรกิจขายส่งนาฬิกาและเครื่องประดับนะคะ อันดับที่สามคือธุรกิจร้านขายปลีกเครื่องประดับค่ะอันดับที่สี่คือธุรกิจผลผลิตรถยนต์ส่วนบุคคลนะคะ และอันดับที่ห้าคือธุรกิจผลิตชิ้นส่วนและอุปกรณ์เสริมอื่นๆสำหรับยานยนต์ อันดับที่หกคือธุรกิจยานยนต์ชนิดใหม่ ชนิดรถนั่งส่วนบุคคลนะคะ อันดับที่เจ็ดคือธนาคารพาณิชย์ค่ะ อันดับที่แปดคือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ อันดับที่เก้าธุรกิจ ขายปลีกเชื้อเพลิงยานยนต์นะคะ โดยเฉพาะในสถานีบริการน้ำมันค่ะ และอันดับสุดท้ายอันดับที่สิบคือธุรกิจขายส่งเชื้อเพลิงเหลวนะคะ ทั้ง สิบ อันดับนี้ทางด้านของกระทรวงพาณิชย์บอกว่าส่วนใหญ่เป็นธุรกิจขนาดไซส์ L ที่สามารถทำรายได้สูงที่สุดในธุรกิจในแต่ละประเภทที่มีการจัดอันดับ แล้วก็เปิดเผยมาจากทางด้านของกระทรวงพาณิชย์นั่นเองค่ะ